ครับกลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง กลับบ้าน เดินตามต้อย
กลับบ้านแล้ว สาวอุ้มบุญ กับสาวมีตัง ไปไป นำทาง บ่ได้ยากเลยพี่น้อง <laughs> นี่ตังพากลับบ้าน <laughs> เอ้ย
ไปบ้านได้ละ
เออไป
เออ
ยังดีๆยังดี
ขากับสีเท่านี้ ก็ละพัน
โอ้เป็นเด็กดีมากเลยนะคะ ตามมีตัง บ่งอแง มีลัดหน้าลัดหลัง อย่างเทือนทวน พ่ออู๊ดไม่ต้องบังคับนะคะ หอดบ้านบ่หอดเตะ บังคับแต่มีตังนะคะ <laughs> ข่อยละว่าตะอุ้มบุญติดเจ้า <laughs> ฮะ โอ้ย ข่อยละว่าตะอุ้มบุญติดเจ้า เอ้ยเบิ่งยางทวนทวนบ่ได้ยางน้ำพ่ออูดเด้นี่ยางน้ำมีตังเอาไปเลย ตังสิไปไสก็ไป
เลย เลย
<laughs> ยางตามมีตังต่อยๆนะคะ บ่ได้สนใจพูด <laughs> สิพากันไปใส่เนาะ
เลยน้ำทางเลยน้ำทางเลย
เออทางเฮียนเฮาเด้อ ไปเฮียนเฮาเลย เฮียนเฮาอยู่หม่องใด
โอ้ยโอ้ยเดินไปไหน
ตังเล่นแล้วตังเล่นแล้ว ตังตังทาอุ้มแน่ตัง ไปแล้ว ตังตังตัง ตังตังมาถ่าตังไปแล้ว โอ๊ยผ่ารุดผ่าเหี้ยแล้วนั่น ขาดแล้ว โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฝ้าสิไปน้ำตังขาดแล้วผ่า โอ้ยยังดอก เอาไปไปไปทางไหนก็ไป โอ้ย โอ้ย
ฮะ
ฮะ อิหยังล่ะ อิหยัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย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 
หยัง
ฮะ โอ้ย ไปหยังล่ะ โอ้ยพี่ไอ้มา เอาพี่ไอ้มาบ่เห็นพี่ป่ายได้ล่ะบ่มีพี่ป่าย
บ่มีเด้อล่ะบ่มีเด้อล่ะ
เออบ่มีพี่ป่ายได้ล่ะ
บ่มีเด้อล่ะ
โอ้ยฝ่าวแลนมาโทรศัพท์ได้ล่ะ
เฮ้ยบ่มี อุ้มบุญกินบ่ได้
โทรศัพท์โทรศัพท์
บ่มีเด้อล่ะ
เอิ้นหาพี่ป่ายเบิ่ง
แต่ว่ามาเปล่า
พี่ป่ายบ่ได้มาบ่
เฮ้ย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 
นะ
ตัง เออ หาเบิ้งอยู่ใส่
หา
หาเบิ่งหาเบิ่ง ใส่พี่ป่ายเอิ้นเบิ่ง
เออ เคยกินแล้ว
เออ
ทางไหนเนาะ
ใส่ละพี่ป่าย
อยากแก้เสียออกนะ เห็นอยากขึ้นไปที่เงี้ยนแล้วขึ้นมาได้หรอก ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้
พี่ป่ายอยู่ไสน้อพี่ป่ายมาบ่
หุ่นไปหุ่นไปย่างไปหุ่นไป
นี่ใส่ นี่ใส่นี่ใส่เสียง
อีหยัง
ดมดมตั้งแต่เลย
เออ
เดี๋ยวกอดน้องไงกอดน้องไง
โอ้ยคิดฮอดกันแห้งคิดฮอดกันแห้ง เออ
มาเร็วมาเร็ว
พี่ป่ายมาแล้ว
ออกมาออกมาพี่ออกมาพี่มันแคบ
ไอ้แคบรถสิล่ม
ออกมาออกมา
ถอยถอย ถอยถอย
มามามาถอยมาถอยมา
ถอย
โอ้ยเฝ้าแลนมาเลยหน้าตั้ง
เฮ้ย เดี๋ยวออกมาพี่
เออ คิดฮอดเขาแห้ง คิดฮอดแห้ง
ไปพุ่นไปพุ่น
คิดฮอดพี่ไป นี่พี่ไปเห็นบ่ พ่ออูดได้ซาเล้งนี่ นี่ พี่ไปขี่เป็นบ่
3 ล้าน
ฮะ
3 ล้าน
3 ล้าน
นั่นบ่
เออ3 ล้านพุ่นแล้ว พี่ไปขี่เป็นบ่ซาเล้ง
ที่เป็น
ลองขี่เบิ่ง
ที่ได้ ที่ได้ถือว่ามันสีว่าท่านแห้งเลย
ขี่ได้แล้ว
สีแห้งยัง
แห้งแล้ว เออ
ขาดหมดแล้วก็ตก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 
ให้อุ้มไปน้ำแน่ ให้อุ้มไปน้ำแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดังไว้ไหม
โอ้ยโอ้ยได้ยินเขาสตาร์ทกับบ่ได้ ได้ยินเสียงสตาร์ทรถกับบ่ได้ โอ้ยโอ้ย ให้ไปน้ำแน่ คนใดก็บ่ให้อุ้มขึ้นน้ำจากคน พ่ออูดก็บ่ให้ขึ้น พี่ป้ายก็บ่ให้อุ้มขึ้น
รอบนี้นะ
อยากไปกับพี่ป้ายนะคะ อ่อนพี่ป้ายอ่อนพี่ป้าย อุ้มบ่ได้ขึ้นให้เขาจักเทียเลย ให้น้องขึ้นจักขาเบิ้งขึ้นได้บ่
ขึ้นมั้งขึ้นมั้งขึ้นมั้ง ขึ้นมั้งขึ้นมั้ง ขึ้นข้างหลังคุณ
ขึ้นข้างหลังแล้วขึ้นข้างหลัง
ขึ้นข้างหลังขึ้นข้างหลัง ขึ้นข้างหลังเร็ว ขึ้นข้างหลัง
<laughs> ห่างเทพังเทละบ่ยั่งดอก เห็นพี่ป้ายแล้วก็ว่าแล่นเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ได้กินพี่ป้ายตีนี่ โอ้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 หยังละแตกละวะ
ขึ้นมา
เอามาเขาห่มไว้
หันหน้ามาอย่าง
เออกันนั่นละ โอ้มาพอดี
พี่ป้ายเขาบ่ไปซ้ำ
สวัสดีครับเมซี่ไปใส่มาไปเฮ็ดหยังมา
อุ้มมันตะใส ถามพี่ป้ายเบิ่งมันตะใส
ลูกค้า
มาแล้วค่ะมาหอดบ้านแล้วไปส่งพี่บัว
ลุก
ส่งข้าวโพดบ้านพี่บัวเนาะค่ะ
ไปใส่มา โอ้โห
ลูกพูด
ส่งข้าวโพด
เอ้ามันคือแลนมาเร็วเถอะ มีตังกับแลนมาเร็ว
มีตังเฝ้าเนาะ
ไปกินหมูเจ้าวันนี้ล่ะ มันไปกินขนมนำ
ไม่มีขนมมั้ง
ไปบ้านด้วยขนมมาบ่นั่นล่ะ
มันมีขนมมาฝากเลย
มันมีขนมมาฝากอุ้มบ่ ถามพี่ป่ายเบิ่งมีขนมมาฝากอุ้มบ่
แก้จะตัว
เอ้ยเอ้ยอ่อน อ่อนพี่ป่ายแล้ว
กินลง
รถคืออยู่
ฮะรถคือ
ต้องยานลม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญขอบคุณโครงการโคชานาจักร ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุขุสุขคนค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็นะคะ สวัสดีค่ะ